อันนี้ต่อหน้าต่อตาเลยครับ ควันขึ้นเลย power supply ผมซื้อมาจาก Advice วันนี้ด้วย วันนี้ นะ เนี่ยควันขโมงเลย เมื่อกี้ผมกำลังยืนคุยอยู่ ควันแม่งระเบิดออกเลยเนี่ย ของจริงไม่ได้โม้นะ ยังไม่ได้เสียบ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย คือเสียบปลั๊กไว้เฉยอะ ดูเลย แม่งหอมไหม้เลยอะ เนี่ย แล้วอย่ามาทะลึ่งหาว่ากลัวบุหรี่สูบอัดนะมึงเฮียกูมีพยานด้วย อ่ะตัวเองโทษด้วยเขาถ่าย เนี่ยมีพยานด้วยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเอากล่องมา เอากล่องมาดูพระพายยี่ห้ออะไร เมื่อกี้คลิปหลุดต่ออีกคลิปหนึ่ง อันนี้คลิป3ก่อนอื่นเลย ไม่ต้องอะไรมาก เปิดโหมดเครื่องบินครับ ตัดสัญญาณทุกสัญญาณ เมื่อกี้เนี่ย ไอ้เมื่อกี้ที่ระเบิดพอดีคลิปมันหลุดไง เอ้า มีคนโทรเข้ามา2รอบ3รอบ นี่ดูนะ นี่ดูยี่ห้อไว้ เนี่ย กูซื้อมาวันเนี้ย ตามจริงมันมีลูกหนึ่งมีตำหนินะ พอเปิดกล่องมาปุ๊บ ไอ้เหี้ยแม่งมีคราบออกไซด์กัดกล่องเว้ย ไอ้เราก็ไม่อยากคิดมาก เอาไอ้เหี้ย กูก็เลยหยิบมา โอเค ไม่ว่ากัน แม่งไหม้เลยเหี้ยต่อหน้าต่อตากูเลย สงสัยลูกที่ช็อตจริงๆอะที่ว่ามีลายคราบ อ่ะตัวเองถือส่อง ห้ามแตะจอแล้วมองแล้วส่องที่นี่เดี๋ยวเขาถอด แต่แม่งหาว่ากูเฟกอีกเนี่ย ไอ้ลูกเนี่ยคือเนี่ย ผมเดาเอาไว้ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาหรอก คือเห็นมันมีคราบของใหม่แกะกล่องนะเว้ยผมไม่ได้ย้อม แกะกล่องห่อใหม่ๆเลย
ขิวอะ
ก็เลย แม่งควันกระจุย ถ้ากูเสียบอีกเมื่อกี้แม่งก็ แล้วแต่มึงจะหลบไอ้สัตว์ เนี่ย อันนี้กูไม่ได้โจมตียี่ห้อสินค้านะ แต่แม่งต่อหน้าต่อตากู ไอ้ลูกแรกอะประกอบโอเคไหมปกติ แต่ลูกนี้เหี้ยอะไรล่ะ เนี่ยดูคราบ เดี๋ยวปิดสายอ่ะ นี่นะ นี่คือ ของเดิม ผมจะพูดให้ฟังตอนแรกคือผมหยิบมา4ลูกวางให้หน้าพนักงาน Advice แล้วพนักงาน Advice เอาไปเปลี่ยน พนักงาน Advice เอาไปเปลี่ยน ผมก็ไม่รู้แต่ผมมองเห็นว่าเขาหยิบไปเปลี่ยน เห็นเขาแกะกล่องดูแล้วเขาสลับเปลี่ยนแล้วเขาตัวนี้ขายให้ผม มีบิลซื้อวันนี้ด้วยนะ ราคาเนี้ยผมไม่รู้ว่า serial
เอาบินมาดูดิ
มีบิล มีสติกเกอร์แปะ โอเค แต่พอผมแกะกล่องมาปั๊บเนี่ย ผมเพิ่งจะมาแกะเมื่อกี้นี่ไงได้สักพักหนึ่งกูเห็นคราบเนี้ย เนี่ยของใหม่นะไอสัตว์ของใหม่นะเนี่ย เนี่ยของใหม่ ของใหม่ แต่แม่งคราบที่อะไรสนิม มาอย่างไหนพอกูเสียบปั๊บควันระเบิด สวิตช์ก็ยังไม่ทันได้เปิดได้แค่เสียบปลั๊ก อ่ะเดี๋ยววัวบิน หาโกหก ไว้ตรงไหนวะ เดี๋ยวในกระเป๋าตังค์ แป๊บหนึ่งกูหาบินก่อนบ้านกูแม่งก็รวยบินจากไหนเนี่ย เนี่ย
ใช่ไหม
ใบนี้ โอเค เห็นชัดไหม นี่ดูนะ เห็นชัดไหม ชัดหรือยัง
ยัง ชัดแล้ว
ราคานี้ดูราคา ดูวันที่นะ
วันที่7 เดือน 8
เดี๋ยวจะหาว่าโกหก เนี่ยดู กูจ่ายแล้วเงินสดด้วยเฮียอย่าพ่อเงินสดเย็ดเป็ด โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะไปเคลมเดี๋ยวกูดูเดี๋ยวมันจะว่ากันยังไงเดี๋ยวแม่งจะบอกว่าค่าเป็นออกไซด์อะไรอย่างนี้กู ไม่รู้อ่ะกูเล่นเลยอ่ะกูบวกก่อนนะ
พอยัง
ยังไม่พอแป๊บหนึ่ง นี่ดูให้ชัดๆนะ ดูนะนี่ของใหม่นะแกะกล่องนะ วันนี้นะแต่ผมแกะมาแล้วผมเจออย่างนี้นะอันนี้พูดซ้ำนะตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร
ไม่เห็น ไม่เห็นละ
แสงเยอะๆบางทีมันต้องใช้แสง เห็นไหมรอยคราบ
เห็นมันเหมือนสนิมกิน
ใช่ นี่อันนี้ของใหม่นะตอนแรกเราก็ไม่ได้ว่าจะคิดเล็กคิดน้อยก็ลองไปเสียบปลั๊กแล้วพอเสียบแล้วแม่งเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วกูก็ไม่รู้ว่าพนักงานแอดไปสลับเพราะว่าอะไรเพราะตอนแรกกูหยิบมาจากในชั้นแล้วกูไปวางให้ที่โต๊ะทั้งหมด4ลูกกูหันไปดีเห็นแต่หยิบไปสลับกันใหม่เพื่ออะไรกูไม่รู้ เพื่ออะไรไม่รู้นะ กูไม่ใช่คนโกหกถ่ายหน้ากูด้วย เฮีย บวกไหม ดูนะดู serial นะ เดี๋ยว serial จะอ่านให้ฟังบางทีไม่ชัดเพราะว่ามันไอ้นี่ serial มันจะ 57-9201-1590#365D โอเคเดี๋ยวกูไปดูกล่องมันจะตรงกันไหมพอซื้อมา4กล่องไม่รู้ว่ากล่องมันเกี่ยวที่กล่องได้ไหมอันนี้ได้ดูแค่บาร์โค้ดตรงนี้นะ อีกอย่างของ Advice บางอย่างกูคีย์โค้ดไม่ขึ้นกูเลยไม่อยากคีย์ฉะนั้นกูจะดูของก่อน อันนี้89นั่นแล้วมีน้ำที่อะไรไม่รู้ไหลออกมาด้วย นี่เลยดู เนี่ยน้ำอะไร เห็นไหมตัวเองแค่ระดับนี้เห็นไหม
อืม
เนี่ยน้ำอะไรเนี่ย เห็นไหมนี่กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยมีน้ำแปลกๆไหลออกมาเปื้อนมือกูเนี่ย
อืม
ถ้ากัดมือกูเนี่ยใครรับผิดชอบ
ไปล้างออก
กลิ่นก็เหม็นด้วย นะ ไม่รู้อ่ะ อันนี้กูทำให้เห็นสดๆอ่ะ เอา ไอ้เหี้ยไม่รู้กูขึ้น YouTube ก่อนกูจะลบต่อเมื่อเคลียร์จัดการให้กูแค่นั้นแหละแล้วน้ำยาเหี้ยอะไรไม่รู้ไหลมาเปื้อนมือกูด้วย โอเคนะ
พอยัง
ยัง อัดแป๊บเดียวแม่งไม่เรียกว่าอัดหรอกเหี้ยอัดให้เห็นหน้าด้วยกูนี่แหละเหี้ย เคลียร์ได้บวกได้ไอสัตว์กูชอบหาเรื่อง
<laughs>
กูไม่ได้เฟกด้วยเพิ่งเสียบไปเดี๋ยวกูหากล่องก่อน ไอสัตว์แม่งกูจับที่ไม่ทำเหี้ยเลยแม่งเลอะมือกูเลยน้ำยาตั้งตีเลยไม่รู้
คิวไหม
1590 1590แล้วกูหากล่องอยู่1590 1588อย่าบอกว่าขายเรียงบาร์โค้ด1590โอเคดูนะจะแพ็คใส่กล่อง นี่มันอยู่ตรงนี้นะ 57-9201-1590#365D โอเค นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวถืออันนี้ให้ดูอีกรอบนึง ดูให้ชัดนะ นี่คราบที่ออกมาจาก power supply นี่นะ โอเคนะเดี๋ยวจะหาว่ากูโม้กูไม่สมรักไอ้เหี้ยถึงอยู่ขอนแก่นก็เถอะ
คิว
รู้อยู่ว่าเขียวมีควันยังเหลืออยู่เลยนั่นนะ ดูเดี๋ยวควันยังเหลืออยู่เลยเอามอง ดูนะเดี๋ยวกูหาว่ากูโม้อีก อันนี้พรุ่งนี้กูจะไปเคลม ก่อนอื่นกูเก็บเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งหาว่ากูทำเหี้ย อะไรกับ power supply อันนี้คือคราบเดิมนะ คราบเดิมนะดูกันนี่ชัดๆดูให้ชัดๆดู โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้กูไม่ติดงานเดี๋ยวกูเข้าไปเคลียร์พร้อมบิน
พอยัง
ดูหน้ากูไว้แค่นี้แหละอัดปิดจบ